สวัสดีครับติดตามข่าวจากไทย พี บี เอส เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยพบชายวัย หกสิบ ปีเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบสอง หลังเดินทางกลับจากการประกอบพิธีฮัจญ์ครับ นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าพบผู้เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบสอง เป็นชายวัย หกสิบ ปีหลังเดินทางกลับจากการประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย และได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับก่อนถูกส่งตัวมาตรวจติดตามอาการที่สถาบันบำราศนราดูรและรอผลยืนยันจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งคาดว่าจะทราบผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระทรวงสาธารณสุขยังสั่งให้อาสาสมัครสาธารณสุขเฝ้าระวังติดตามผู้ที่เดินทางกลับจากการประกอบพิธีฮัจญ์ในระยะเวลา สิบสี่ วันหลังเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงครับ เกิดเหตุลูกเรือชาว